ข้อดีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยออกเถอะค่ะ จะอยู่ทำไมใช่ไหม คำถามเนี้ยมีคน สงสัยเยอะแล้วก็ถามเยอะมากเลย เราก็จะมาแชร์ในสิ่งที่เรารู้ให้มากที่สุดเนาะ อย่างเฟิร์นเองเนี่ยงานที่ชอบก็มีงานที่จะพูดว่าไม่ชอบมันก็ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าสมองเราเนี่ยถ้ามันรู้หรือมันได้ยินคำว่าไม่ชอบเนี่ยมันก็จะไม่ชอบจริงๆไง ดังนั้นหลีกเลี่ยงคำว่าไม่ชอบได้ก็ไม่ต้องพูดค่ะ อยากให้คิดไว้ว่างานทุกงานอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่แล้ว บางทีเราทำงานที่เราชอบใช่ไหม มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบอยู่ดี แต่อยู่ที่เราเนี่ยแหละจะมองข้ามมันได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ชอบกับไม่ชอบเนี่ย ดังนั้นถ้าคุณเนี่ยหรือพวกเราเนี่ยอยู่ในจุดที่ทำงานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชอบมันเบื่อมันไม่ไหวละอยากจะออกให้ลองกลับไปมองหา หรือให้ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เราอยากจะได้งานเนี้ยอยากจะทำงานเนี้ยมันเพราะอะไรล่ะทำไมตอนแรกเราถึงตัดสินใจทำทำไมเราถึงเลือกงานนี้ตั้งแต่แรกเราลองไปหาข้อดีของมันเยอะๆดูค่ะแล้วก็มาชั่งน้ำหนักกันดูว่าข้อดีข้อเสียอันไหนมันมากกว่ากันถ้ามันข้อเสียมากแบบข้อดีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยออกเถอะค่ะจะอยู่ทำไมใช่ไหมไปหางานใหม่เพราะว่าเราอ่ะมีสิทธิ์เลือกได้นะอย่าคิดว่าคุณไม่มีความสามารถหรือว่าไม่มีความรู้ไม่มีดีอะไรเลยถ้าคุณไม่มีดีจริงๆตอนนี้คุณไม่มีงานทำหรอกอยู่บ้านเฉยๆละใช่ไหมดังนั้นเราเลือกได้แต่ถ้าเราชั่งแล้วถ้างานเนี่ยมันยังข้อดีเยอะทำต่อไปค่ะแล้วก็มองแต่ข้อดีของมันเนาะพยายามมองข้ามข้อเสียหรือถ้ามีข้อเสียอะไรเราก็ลองคิดดูว่าเราจะแก้ไขข้อเสียนั้นได้ยังไงบ้างเราจะพัฒนามันให้ดีขึ้นยังไงบ้างหรือถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ข้อเสียมันอยู่ที่เพื่อนร่วมงานอยู่ที่เจ้านายหรือว่าอยู่ที่ลูกน้องข้อเสียมันดันไปอยู่ที่คนอื่นอย่างเงี้ยอย่างนี้ยิ่งเข้าทางเลยง่ายมากถ้าข้อเสียมันไปอยู่ที่คนอื่นก็ให้มันอยู่ที่คนอื่นไงจะเอามาที่เราทำไมก็ปล่อยไว้ที่คนอื่นเพราะว่าเราบอกหลายครั้งแล้วว่าเราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้ใช่ไหมถ้าข้อเสียมันอยู่ที่เขาก็ให้มันอยู่ที่เขาแล้วเราก็ทำให้เราเป็นข้อดีของงานนี้ถ้าเราเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนพัฒนาได้เขาจะเสียก็ปล่อยเขาไปเราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้เราก็อาจจะเตือนอาจจะบอกเขาแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็บอกไปค่ะแต่อย่าแบกแล้วก็ช่างมันไปเลยค่ะเท่านี้เองเราก็จะมีความสุขมากขึ้นกับการทำงานเนาะถ้าชอบไม่ชอบก็ชั่งน้ำหนักถ้ามันโอเคมีรายได้เลี้ยงครอบครัวไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ฝืนขนาดนั้นก็ทำต่อไปเถอะค่ะ